พอดแคสต์ Supersub Thailand นะครับ วันนี้อยู่กับผมตีบางพลีนะครับ เรามาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวของสงขลา เอฟ ซี นะครับ กับโค้ชโดนัท อัคธรชลิตาภรณ์นะครับกุนซือใหญ่ของทีมนะ สวัสดีครับโค้ชโดนัทครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมอ่ะเห็นตอนนี้ทีมอื่นๆในที่ได้สิทธิ์ไปลุยรอบแชมเปี้ยนลีกเขาก็เริ่มคืนซ้อมตามปกติละ แล้วเงือกสมิหลาล่ะครับยังไงบ้างฮะ เตรียมความพร้อมกันแล้วหรือยังเริ่มคืนซ้อมกันแล้วหรือยังครับเนี่ย
ครับตอนนี้เราก็ได้ได้กลับมาซ้อมตามปกตินะครับ หลังจากให้ให้น้องๆได้ได้รีแลกซ์ไปอีกช่วงหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็คือเข้ามาซ้อมตามโปรแกรมเราแล้วครับ
อืม มีใส่อะไรเพิ่มเป็นพิเศษไหมครับ ในช่วงเอ่อระหว่างรอตรงนี้
ก็เราก็เอาการบ้านจาก จากซีซั่นที่ผ่านมานะครับว่าหรือว่าเรามีข้อบกพร่องตรงไหนบ้าง
ครับ
ก็เอามาปรับแก้ไขครับ แล้วก็ ทำการบ้านกับทีมที่เราจะต้องไปเล่นในในรอบแชมเปี้ยนลีกนะครับ
อืม
เพราะว่ามันมันเป็นงานหนักของเราแหละ
ครับ
เพราะว่าก็เบื้องต้นก็ได้คุยกับกับทางทีมแล้วก็น้องๆนะครับ อันนี้คือคือต้องบอกงี้ว่า สงขลา เอฟซีเรา เราจะพูดว่าเราเราเตรียมตัวครับเพราะว่า ในชื่อทีมทั้งหมดนะครับ ซึ่งในหกทีมในสำหรับแชมเปี้ยนลีกรอบนี้คือแต่ละทีมครับเขามีประสบการณ์กับ
ครับ
T3 มาหมดเลย ซึ่งมีสงขลาทีมเดียวที่เป็นน้องใหม่
อืม
ซึ่งตรงเนี้ย เราตัวผมเองแล้วก็น้องๆก็ก็รู้อะฮะรู้ว่าเราเราอยู่ตรงไหนของของหกทีมอะครับ ซึ่งมันเป็นงานที่ยากอะไรก็บอกน้องๆเขาว่าเสมอว่ามันมันเหนื่อยมันเหนื่อยมากครับ
ครับ อืมก็แสดงอ๋อถ้าเราไล่เรียงชื่อทีมกันดีๆในโซนล่างนี่สงขลาน่าน่าจะเป็นหน้าใหม่ที่สุดเนาะอ่าเพิ่งสังเกตเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ครับ
อ่ะแสดงว่าถ้าเอาว่าโค้ชโดนัทมองก็คือในเรื่องของประสบการณ์เราคงไปสู้กับทีมอื่นๆยากเหมือนกันอ่ะ
ใช่ครับ อันนี้คือมองมองตัวเราก่อนเลยมองตัวผมเองก่อนเลย
อืม
ผมไม่มีประสบการณ์กับ ลีกล่าง แล้วก็รอบแชมเปี้ยนส์ลีกเลย
ครับ อืม
แล้วโดยทีมเราขึ้นมาจาก T4 ซึ่งอย่างที่ที่ที่เรียนนะครับ คือเป็นทีมโดดๆมาเลย
ครับ
เพราะว่าแบบแต่ละทีมเขามีประสบการณ์
อืม
แล้วคร่ำหวอดกับ T3 มาตลอดนะครับ ประสบการณ์เขาดีกว่าเราแน่นอน อันนี้เรายอมรับตรงๆ
อ่ะ ก็ต้องทำการบ้านกันมากเป็นพิเศษมากเป็นเท่าตัวในช่วงเวลานี้
ใช่ครับ
อืม
ครับ
อ่ะแล้วกับรอบแชมเปี้ยนส์ลีกที่ตอนนี้มันก็ยังครึ่งครึ่งกลางกลางๆยังไม่ชัดเจนว่ามันจะ แข่งได้เมื่อไหร่แข่งกันในรูปแบบไหนยังไงก็ยังไม่ชัดด้วย อ่ะตรงนี้โค้ชโดนัทเองมีการคุยกับบอร์ดบริหารบ้างหรือยังครับในส่วนของแผนการรองรับในกรณีที่อ่ะเดือนกุมภานี้ ยังไม่ได้เตะเดือนมีนาจะได้เตะไหมเราจะมีการขยับตัวตามสถานการณ์ยังไงกันดีบ้างครับ
ก็เบื้องต้นก็ปรึกษากับทางทางบอร์ดนะครับแล้วก็แจ้งไปว่าคือสถานการณ์ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้เลยเรารออย่างเดียวนะครับซึ่งว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเตะเดือนหน้าหรือว่าเดือนมีนาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอีกมุมนึงมันมันก็มีทั้งมุมดีแล้วก็ไม่ดีคือโอเคแหละถ้ามันยืดไปอีกผลกระทบก็คือสโมสร
ครับ ครับ
แต่ถ้ามันยืดไปอ่าอีก
อืม
กุมภามีนาอย่างเงี้ยดีอย่างหนึ่งคือเราเราก็ได้มีโอกาสเตรียมทีมมานานขึ้นนะมันก็มันก็ได้อย่างเสียอย่างนะสำหรับสำหรับโปรแกรมที่มันยังไม่ชัดเจนตรงนี้ครับ
ครับอืม อ่ะแต่ผมดูแล้วสงขลาก็จะมีข้อเสียเปรียบในเรื่องของเกมอุ่นเครื่อง ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมเพราะว่าในโซนอื่นๆไม่มีอ่าใช่
คือตอนนี้หาทีมอุ่นเครื่องยากมาก ครับ แล้วก็สถานการณ์อย่างนี้ด้วยคือห้ามออกออกออกนอกจังหวัดด้วยอะไรครับมันมันกระทบเยอะมากครับแล้วก็ตอนนี้ปัญหาหลักๆของสงขลาเลย
อืม
คือฝนตก
โอ้
พายุมาอีกแล้วคือทำอะไรไม่ได้เลยครับ
มรสุมอีกอืม
ใช่ครับ
อ่ะก็ต้องซ้อมกันภายในอย่างเดียว
ครับ
อืมลำบากหน่อยเนาะช่วงนี้
<laughs>
อ่ะแต่ก็ต้องรอติดตามกันดูว่าสถานการณ์จากนี้จะดีขึ้นไหมอ่ารอบแชมเปี้ยนลีกจะชัดเจนแล้วหรือยังนะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็ต้องประสานข่าวกันอย่างต่อเนื่องยังไงวันนี้ต้องขอบคุณโค้ชโดนัทนะกุนซือของสงขลาที่มาอัปเดตข่าวสารในแคมป์ของเงือกสมิลาให้ฟังกันด้วยนะครับผม
ครับผม ครับผมครับยินดีครับครับ
ครับขอบพระคุณมากครับโค้ชโดนัทครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ